สวัสดีครับ มื้อนี้วันที่ 17 นะครับ 17 สิงหาคม 2568 นะครับ มื้อนี้มาดูแลหมูนะครับ หมูไอ้หนูแดง หนูแดงเพราะว่าเขาคลอดลูกพอดีนะครับ ครบกำหนดคลอดลูกเนาะ 4 เดือนนะ หมูจะ 4 เดือนนะครับ คลอดลูก ตอนนี้ออกมา คลอดออกมาทั้งหมดนี่มีอันนั้น สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดโตนะครับ ทั้งหมดออกมาตอนนี้แปดโตแล้วคลอดออกมานะครับ แต่ว่ามีตัวที่แข็งแรงอยู่ห้านะครับ จะอ่อนแออยู่ที่ ตัวที่ไม่แข็งแรงอยู่สอง แล้วก็มาเสียชีวิตตัวหนึ่ง ตายตัวหนึ่งนะครับ แต่ยังรอลุ้นอยู่ว่ามัน หมูว่ามันจะมีอีกบ่เนาะ เป็นหมูแม่ใหม่นะครับ คนเลี้ยงก็ใหม่คือกัน <laughs> หมูแม่ใหม่ คนเลี้ยงก็ใหม่นะครับ ยังบ่ทันฮู้ว่าวิธีการ การบริหารจัดการแบบใด ยังบ่ทันฮู้นะครับ บางเทื่อก็เดาๆ ไปอหย่างประมาณนี้ล่ะ ว่าให้เขา เขาจะอยู่รอดได้เนาะ เราต้องมาเบิ่งในตรงนี้แหละ จุดนี้ ว่าเฮาก็บ่ทันฮู้คือกันนะครับ แต่พวกนี้ยังบ่ทันเคยเลี้ยงหมูด้วย ก่อนเขาจะออกเนาะ ก่อนเขาจะคลอดนี่คือ มันจะบ่ยอมกินอาหารเด้ เขาจะบ่ยอมกินอาหารนะครับ เขาจะกระวนกระวายนะ ดูด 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 มีถ้ำไม่ดูดลงไปเลิกๆ จังซี่นะ ดูด ดูดลงไปเลยนะครับ ว่าเป็น เขาคล้ายๆ ว่าเขาจะขวดถ้ำ เป็นถ้ำให้ลูกเขาอยู่ อย่างประมาณนั้นล่ะ ตาพลก็เลยมาสังเกตว่า เออ มันจะคลอดลูกว่า ตาพลก็เลยห่อเฟืองมาใส่ ตาพลก็เลยเอาเฟืองเนี่ยห่อเฟืองมาใส่ ที่นี่ก็เลย ตอนนี้คลอดแล้วนะครับ คลอดแล้ว เขาบอกว่าอายุการคลอด อายุการท้องของเขานี่จะอยู่ที่ 4 เดือนเขาว่าสิเด้ ตาพลก็บ่ฮู้ ก็ทดลองเลย บ่ได้นับเบิ่ง เพราะว่าการผสมตอนนั้นเนาะ ตาพลก็เอามารวมๆ ไว้แม่นบ่ เอามารวมไว้ในเล้า ก็แล้วแต่เขาจะผสมพันธุ์กันแนวใด ตาพลบ่ฮู้นะ ปล่อยไว้รวมๆ ไว้ ที่นี่เขาก็ท้อง ตาพลก็เลยฮู้ว่า รู้สึกว่าเขาท้องเนาะ ผิดปกติ ตาพลก็เอาแยกตัวผู้ออกนะครับ แยกตัวผู้ออกก็เลยให้เขาอยู่ส่วนตัวเนาะ ที่นี่มันก็ท้องดีๆ นะครับ มันก็ใหญ่ขึ้น แต่ท้องเขาใหญ่ ก็สังเกตเบิ่งนมเบิ่งท้องของเขา มันใหญ่ขึ้น ตาพลก็ฮู้ว่า เออ ท้องแน่ ถ้าแม่นเฮาเอาไปรวมบ่ได้เด้ ถ้าหากเอารวมไว้คือเก่านี่ โอกาสที่เขาจะแท้งก็มีหลายเนาะ ตอนนี้ออกมาอันทั้งหมด อัน สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โตพุ้นเด้นี่ แต่บ่ฮู้ว่าหมดหรือยัง <laughs> ก็บ่ฮู้ว่าหมดหรือยังเนาะ ก็เอาใจซอยไอ้นางหนูแดงอยู่ หมดหรือยัง อาจจะหมดก็ได้ดอก เพราะเป็นหมูแม่ใหม่นะครับ ตอนนี้คือตอนเขาออกมาแล้วเนาะ ตอนเขาออกมาปื๊ดออกมานี่ มันจะมีสะดือเนาะ เขาเรียกว่าสะดือ สะดือออกมายาวเด้ มันบ่ยอมหลุดง่ายๆ นะครับ มันบ่ยอม เขาบอกว่าให้ตัด แต่คนก็เอาไปตัดเนาะ เอาไปตัดเบิ่ง บ่ฮู้ว่าตัดผิดตัดถูก บ่ฮู้ว่าทดสอบเบิ่งก่อนเนาะ ตามขั้นตอนวิธีการนี่ ก็ต้มน้ำร้อนอหย่างนี้ละ มาตัดเพื่อจะให้เขาจะไปง่ายไง คันแม่นเฮาบ่ตัดนี่ เขาก็จะไปเอาสะดือ เขาจะไปพันนี่พันนั่น มันจะลำบากเนาะ ดีบ่ดีมันจะติดเชื้อในส่วนพวกนี้นำ แต่ผมก็เลยเอาไปตัด ลองตัดเบิ่งเนาะ ตัดผิดตัดถูก ตัดผิดตัดถูก ทั้งหมดแปดตัวนี่ก็มีตัวที่สมบูรณ์อยู่คือนี่แหละนะครับ คือสี่ตัวนี่สมบูรณ์นะครับ สมบูรณ์นะ ค่อนข้างจะคล่องแคล่วว่องไวนะครับ จับกับฮ้องอีกๆ เลยล่ะนะครับนี่ จับกับฮ้อง แต่ว่าอีกสามตัวนี่บ่ค่อยแข็งแรงนะครับ อาจจะอ่อนแอหน่อย เอาจับมาให้มันกินนม มันก็บ่อยากกินเด้ เอานมมาให้กินยังบ่อยากกินเลยนะ บ่ยอมดูดเนาะ บ่ยอมดูดนมเลยนะครับ แต่ช่วงนี้ แต่ว่ามันก็บ่แน่เนาะ แต่ว่าโอกาสที่มันจะแข็งแรงก็บ่ฮู้นี่ ลองดูดนมหน่อย ดูดนมหน่อย เนี่ย ก็ยังว่าแข็งแรง แต่คนก็เลยบ่เอามาสู้เขา เพราะว่าเขามาอยู่ในตรงนี้นะ เขามาอยู่ในตรงนี้นี่ เขาจะแหย่กันแฮงเลย เขาจะแหย่กันแบบ <laughs> แย่งกันนะ เอาง่ายๆ แย่งกัน ไผมีความสามารถหลาย ไผมีกำลังหลายจังซี่นะ ทุกคนก็เลยบ่อยากให้มันมาเหยียบ แล้วเอาคัดออกไปก่อน เดี๋ยวจะเอามา เขามาทีหลังเนาะ เดี๋ยวจะเอามาทีหลัง ให้มันแข็งแรงก่อนจักหน่อย อาจารย์เถาะนะครับ เดี๋ยวก็คิดว่าน่าจะแข็งแรง แต่ว่าในจำนวนแปดนี่ อันตายตัวหนึ่ง ตายแล้วตัวหนึ่ง เขาก็บอกก็มี มันก็มีส่วนเนาะ ที่มันจะอาจจะตายบ้าง มันจะครบทุกตัวก็เป็นไปบ่ได้เนาะ ก็นี่เขากำลังดูดนมอยู่นี่นะครับ นี่นะครับ คือเขาออกมานี่ดูดนมเลยนะครับ ออกมาบ่ทันได้ดูหน้าฮู้หลังอีหยังเนาะ ออกมาปึ๊บๆ คั่วใส่นมเลย เออ มันก็แปลกดีเนาะ พวกนี้ก็ได้ โดยแล้วก็เป็นสัญชาตญาณของเขาเนาะ โดยธรรมชาติแล้วเป็นสัญชาตญาณของสัตว์เลี้ยงนะครับ ออกมาปุ๊บนี่กินนมปั๊บโลด จากตอนนี้น้ำนมบ่ทันมีนะครับ น้ำนมก็คิดว่าน้ำนมบ่ทันมาปานใดดอก ส่วนพวกที่ว่าบ่ทันแข็งแรง ตาพลบ่ให้มาแหย่เขาเนาะ จะไม่ให้มากรีดเขานี่ นี่พวกนี้นะ เดี๋ยวก็แข็งแรงดอก คล้ายๆ ว่าเพิ่นหนาวอีหยังนี่ ประมาณนี้ล่ะนี่ ยังหนาวๆ อยู่เลย ตาพลว่ามันบ่แข็งแรงนะครับ ตรงนี้ ตัวนี้ก็เริ่มแข็งแรงแล้วนะครับ เริ่มจะแข็งแรงแล้วล่ะ เดี๋ยวจะเอาออกไปกินนมนะครับ ก็มีเสียชีวิตตัวหนึ่งเนาะ ตาพลบ่ถ่ายเบิ่งหรอก <laughs> อยู่ทางพู้นน่ะ อยู่ทางพู้นน่ะ ดูเห็นนี่แวบๆ อยู่พู้นเนาะ ส่วนยังเหลืออีกตัวหนึ่งนะครับ ยังอีกตัวหนึ่งก็อีกแม่พันธุ์ตัวหนึ่งเนาะ แม่พันธุ์อีกตัวหนึ่งนี่กับตัวนี้นะครับ จะมอก นอนเฉยๆ ตัวนี้ก็บ่ฮู้มื้อคลอดนะครับ เพราะว่าตาพลบ่ได้ลงเป็นบัญชีไว้เนาะ ก็เลยบ่ทันฮู้ว่าการกำหนดการทับ ทับแล้วจะอยู่ที่ 4 เดือน มันจะคลอดมื้อใด อันนี้ยังบ่ทันมีความสามารถ บ่ทันมีความฮู้ปานใด ก็ลองๆ เบิ่งก่อนนะครับ ตัวนี้คืออีกตัวหนึ่งจะรอคลอดอยู่นะครับ ก็คล้ายๆ ว่ามันน่าจะไม่เกินเดือนหน้า อาจจะเป็นเดือนหน้าก็ได้เนาะ ส่วนตัวพ่อพันธุ์เนาะ ตัวพ่อพันธุ์อันนี้มาจากโคราชเลยนะครับนี่ เนี่ย ไอ้ตัวนี้คือตัวพ่อพันธุ์เขา เป็นหมูไทยกระโดนนะครับ หมูไทยกระโดน นี่พ่อพันธุ์มาจากโคราช เห็นนะ นี่จะโครงการตาพลนี่ก็คาดว่าที่เลี้ยงหมูนี่บ่แม่นหยังเด้ จะปล่อยโชว์นะ ปล่อยโชว์ไว้ทั่วป่าไผ่เลยล่ะ <laughs> เออ นี่ต้องรอดู ต้องรอดูนะครับ ทั้งเป็ด ทั้งไก่ ทั้งหมูล่ะนะครับ จะปล่อยให้มันน่ะเต็มพื้นที่อัน 4 ไร่นี่นะ ทั้งป่าทั้งหยังนี่ล่ะนะ โครงการนี้ <laughs> เป็นประสบการณ์แรกนะครับ ที่ตาพลทดลองเลี้ยงหมูนะครับ แต่ว่ามันจะใหญ่หมดทุกโตหรือบ่ที่คลอดออกมานี่เนาะ แต่ตาพลก็ให้คำตอบบ่ได้นะครับ ก็ยังรอลุ้นอยู่ ทั้งหมดนี่ออกมาแปดโตนะครับ แปดตัวแล้ว แต่ว่าขอให้ตัวที่แข็งแรงนี่เนาะ พวกที่แข็งแรงนี่อยู่รอด แล้วก็ใหญ่ก็พอแล้วนะครับ ถือว่าเป็นการทดลองเลี้ยงครั้งแรก แต่ว่าอันแนวคิดของตาพลนี่คืออยากจะเลี้ยงนี่บ่แม่นหยังเด้ เพราะว่าสิเป็นทั้งเป็ด ไก่ ปลา ไผ่ กล้วยจั่งซี้นะ มันอยู่ในพื้นที่ที่ในจำนวน 4 ไร่นี่นะ ต่อไปนี่ตาพลจะบ่ขังเลย ตาพลจะปล่อยออกไปให้มันนี่นะ เอากำแพงอ้อมเลยนะครับ อ้อมในจำนวน 4 ไร่นี่อ้อมเลยนะครับ เพราะว่าบ่ให้ไก่กับหมูออกนะ บ่ให้ไก่กับเป็ดกับหมูออกนะครับ จะล้อมไว้เลย จะปล่อยให้มันเสรีแล่นทั่วไร่เลยนะ อันนี้เป็นโครงการที่คิดไว้เลย แต่สำเร็จหรือบ่บ่รู้ล่ะนะครับ แต่ในให้มันแล่นอยู่ในสวนไผ่ป่าเป็ดนี่แหละนะครับ ให้มันแล่นวุ่นที่อยู่นี่นะ เพื่อมันใหญ่แล้ว ตอนมันใหญ่นะครับ แล้วก็จะมีบ่อนอาหาร จะเอาอาหารไปวางไว้เนาะ บ่อนใดเขาจะกินได้ก็ให้เขากินจั่งซี้นะ เวลาบ่อนคนอยู่กับบ่อนตาพลพักก็พักอยู่ เวลาแนมออกไปข้างนี้ข้างนั้นก็จะเห็นเป็ด เห็นไก่ เห็นหมูหยังแล่นอยู่ มันมีความสุขมากๆ เลยนะครับทุกคน อันนี้เป็นโครงการที่คิดไว้ซื่อๆ เด้อ คิดไว้เด้อว่ามันสิเฮ็ดได้หรือบ่เนาะ เพราะว่าโครงการนี้ตาพลก็บ่ได้ใช้งบประมาณหยังเนาะ ใช้งบประมาณในส่วนเจ้าของเองนี่แหละ ส่วนเจ้าของเองในดินน้อยๆ ก็ทำไปเรื่อยๆ ทำไปก็ให้มันมีความสุขเนาะ อย่าไปซีเรียส มันซีเรียสบ่ได้ดอกเนาะ ของไว้นี่นะครับ ซีเรียสบ่ได้ ตาพลก็มาเฮ็ดในส่วนจุดนี้แหละ ก็ลองเบิ่งเนาะ มันจะไปได้ไกลขนาดไหนยังไม่รู้เลยเนาะ โอเค ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ